นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทุกๆคนครับ ได้เวลาทบทวนการบ้าน สิบ ข้อกันแล้วนะครับ การบ้านข้อที่หนึ่ง เมื่อกลับไปถึงบ้าน เอาบุญไปฝากคนที่บ้าน
คุณยายคะ เอาบุญปล่อยปลาวันนี้มาฝากนะคะ
สาธุจ้า
การบ้านข้อที่สอง จดบันทึกผลการปฏิบัติธรรม การจดบันทึกทำให้เกิดการทบทวน ทำให้ปรับตนได้ จับอารมณ์ของตัวเองว่าอย่างไรจึงจะทำให้ธรรมะดี อย่างไรทำให้การปฏิบัติถดถอย หรือละเอียดได้ไม่เท่าเดิม การบ้านข้อที่สาม ก่อนนอนนึกถึงบุญที่ได้สั่งสมมาทั้งหมด ทุกคืนก่อนล้มตัวลงนอน หรือก่อนเข้านอน หรือเมื่ออยู่ในช่วงเวลาก่อนนอน ให้นึกถึงความดีที่ทำมาตลอดวัน ตลอดสัปดาห์ ตลอดเดือน ตลอดปี โดยเริ่มต้นที่บุญหรือความดีที่ประทับใจที่สุดเพื่อให้เกิดความปิติ การบ้านข้อที่สี่ หลับในอู่แห่งทะเลบุญ ให้เราหลับอย่างมีสติ หลับไปในห้วงของความสว่าง ในห้วงของความสงบ หรือหลับไปในปิติหลังจากที่ได้นึกถึงบุญที่สั่งสมมาทั้งหมดแล้วนะคะ การบ้านข้อที่ห้า ตื่นในอู่แห่งทะเลบุญ เมื่อตื่นนอนให้ตื่นในความสว่างไสว ตื่นอย่างสดใส ตื่นอย่างอารมณ์ดี การบ้านข้อที่หก เมื่อตื่นแล้วรวมใจเป็นหนึ่งกับองค์พระหนึ่งนาที ในเช้าวันใหม่ สิ่งแรกที่เราต้องฝึกคิดถึงเป็นอันดับแรกคือ องค์พระสักหนึ่งนาที และในหนึ่งนาทีนั้น ให้เรานึกว่าเราโชคดีที่รอดตายมาได้อีกหนึ่งวัน แล้วแผ่เมตตาขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข อันตัวเรานั้นตายแน่ ตายแน่ การบ้านข้อเจ็ด ทั้งวันให้ทำความรู้สึกว่าตัวเราอยู่ในองค์พระ องค์พระอยู่ในตัวเรา ตัวเราเป็นองค์พระ องค์พระเป็นตัวเรา หมายถึงการทำใจให้ผูกพันอยู่กับองค์พระ ใจเรากับใจพระจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพื่อชีวิตจะได้อยู่ในความปลอดภัย ร่างกายจะได้แข็งแรง เพราะการที่ใจอยู่กับพระ กระแสของพระก็จะเข้ามาหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา
การบ้านข้อที่แปด ทุกหนึ่งชั่วโมงขอหนึ่งนาที เพื่อหยุดใจนึกถึงดวง องค์พระ หรือทำใจนิ่งๆ ว่างๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด การบ้านข้อ เก้า ทุกกิจกรรมตั้งแต่ตื่นนอน ไม่ว่าจะเป็นการล้างหน้า อาบน้ำ แต่งตัว รับประทานอาหาร ล้างจาน กวาดบ้าน ออกกำลังกาย ขับรถ ทำงาน ให้นึกถึงดวงหรือองค์พระไปด้วย ให้ธรรมะสุขใสไปกับวันเวลาและภารกิจการงานนะครับ การบ้านข้อ สิบ สร้างบรรยากาศให้ดี สดชื่น ด้วยรอยยิ้มและปิยวาจา บรรยากาศที่ดีเริ่มจากตัวเรา เมื่อเราส่งรอยยิ้มและปิยวาจาออกไป คนอื่นก็จะรู้สึกดีและเกิดบรรยากาศที่ดี ทำให้ใจของเราดียิ่งขึ้น นุ่มนวลยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อรักษาใจของเราให้ใสได้ทั้งวัน อย่าลืมทำการบ้าน สิบ ข้อนะครับ